สี่สิบ
จอด
ผมที่สี่สิบ ข้างหลังหนึ่งพันมันตายนะ
ผมพิมันสามสามสามหมื่นเก้าพันสามร้อยบวกข้างหลังเก้าแปดเก้าไม่ตาย
มันอัปเดตอยู่ อยากคุยเฟยก็ยังห้อง
ตาย
ตะเอกเอาดิตะเอกเข้าดิ มันตีคนอื่น
ไปไป
คือแบบเดิมๆไม่บัฟเหมือนกันเลยนะไม่บัฟทีมเหมือนกันเลยนะ
อ่าอ่าอ่าเอางั้นเลยดีกว่า แฟร์ไปเลยอะ ให้ตาเอกจัดเลย เนี่ยเนี่ยตาเอกก็ถ่ายลงเลย
ใครๆก็คล่องเนี่ยตัวนี้
ตาเอกเอาเอาโนไปแลกกับมันที่บอกขอโปรเนี่ยอยากได้มั่งเอามาจากไหน ขี้เกียจ หาของลงแล้วผมว่าจะเล่นแบบมันมันทั้งตัวเลยของดีสุดยอดเลยอะอยากจะ
ผมเอานะ
ผมก็เอา ลงทุนไปตั้งเยอะแยะ สู้ไม่ไหว
อือหือดูดิ
เรียนคมนะครับ ให้ปีกหนึ่งร้อยยี่สิบคงไม่
ไม่มันไม่ค่อยมาตีผมวะ
เตะเอกเตะเอกก็ตีมาก่อนนี่ ไม่ออกก็ถอยๆเนี่ย โอ้ยใจ อยากคุยเฟยห้องอยู่ อยากห้องอยู่ ว้าชนะแล้วอยากไม่เฟย
อยากจะได้แล้ว
ห้องตั้งนาน
มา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 
เอาแล้วเออแล้วตาเอกได้ทีแล้วนะเอาเลยหนึ่งหนึ่ง
เปิดโชว์สเตตเปิดโชว์ status โชว์ของเลย
โชว์ได้เปล่า
เอาเลยเนี่ยช็อตนี้แหละเอาไม้ละซูเปอร์ สองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง ทีไม่ไม่ตายอ่ะ
เห็นนะมันบอกว่าโอสถ
โอ้สดบ้าบอ โอ้โหแตกไปเลย มันรู้กันไปเลย
ถ้าได้ไม่ skill แปดมันมันไม่ไม่มีทางที่จะตาย
วนยาวๆอ่ะ นี่มันไม่ดูเลยนะแขนดูดิไม่ตีตัวเองโดนทุกดอกอ่ะ โอ้โห ดูดิ
ไม่โดนไม่โดนเลยครับไม่โดน
เกือบสิบดอกอ่ะวุ้ยวุ้ยสิบดอกอ่ะ
ห้าสิบเจ็ด
โอ้โห แต่พิมพ์เข้าดีนะ
ไอคนนี้ต้องให้ตะพิมพ์จัดคนเดียวเลย
แต่แม่งแค่ skill อะต้อง skill แปดแบบฟูมากๆอะ ชนะโปรรุ่นเลย แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าตะพิมพ์ใช้โปรนั่นอ่ะเอาตัวนี้ใช้จะขนาดไหนผมอยากรู้อ่ะ
จะเหลือ ไม่ใครฆ่าได้แล้วเนี่ยบ้าอยู่เดียว
ให้สิบเลยอะ skill แปดอะให้สิบเลย
ถ้าผมใช้คนที่ใช้ขึ้นมานี่บ้าอยู่คนเดียว เฮ้ยบัฟคิดไหม บัฟคิดไหมบัฟคิดไหม เป็นยังไงการบัฟคิดอีก
ไม่ไม่ไม่มีอ่ะ
เป็นเรื่องนะ
โอ้โหตัวเองเจอสอง
ห้าสิบเจ็ด
อุ้ยแม่งเอาผมแล้วไม่เอาผมเผลอไม่ได้อะไม่เล่นกับผม ตัวเอกแบบตอนนี้สกอร์สองศูนย์นะครับสองศูนย์ตอนนี้
เขาผมนี่น็อกวาบอยู่ มันไม่รู้มั้งไงว่าเราถ่ายคลิปมันนะ
ไม่รู้อ่ะผมว่า
มันก็คิดว่าเราไม่ชอบลุมกันนะมั้ง ไปลุมมัน ตีมันล้มเหลวอ่ะ
ไม่เอาตะพิมพ์อะไร มันตีตะพิมพ์ตายอ่ะแต่แม่งแหว่ง
มันเวอร์เกินไป ให้คนอื่นเขาสู้บ้างจะได้รู้บ้างว่าของของเราของมันมันขนาดไหนต่างกัน ไม่อยากจะพูด
ตะพิมพ์ลองเดวของมาให้ตัวผมดูดิเดี๋ยวมันติดในคลิปด้วย ออกไปไกลมันหน่อย แม่งเดี๋ยวตาย
แต่ผมไปเองแล้ว
ไอ้จับนะยายมาทางนี้
มาแล้วนักเลงภูษา
อ่าดูกันนะครับ
เอาสร้อยไหม เอาสร้อยไหม
สร้อยไม่ต้องก็ได้ แหวนเทพหนึ่งสี่สี่แขนเทพร้อยร้อยสี่สี่ เสื้อเทพร้อยสี่สี่เท้าเทพร้อยสี่สิบเอ็ด นี่นะครับของแม่ง โอเค
ไม่เรื่อง
โอเคครับตาพิมแล้วก็โนเบิลมาอีกนะฮะปีกปีกบวกร้อยยี่นะครับแม่ง
โน้ตบุ๊กน้อยไปหน่อย
ร้อยห้าสิบ อ่าโอเคครับตาพิม
หลุดครับหลุด
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย
หลุดหลุดหลุด
ไปตะเอกต่อตะเอกลุย
ข้างนอกผมเลือดห้าสิบหก
User disconnected from your channel.
เอาง่ายๆมันเลือดล้วนอ่ะมันชี้ตะเอกตายแต่ผมว่าแต่ผมเลือดล้วนอ่ะชี้ตะเอกไม่ตายเชื่อผมแม่งโหดกว่า skill แปด
ไม่มีว่ะ
ใช่ปะ ผมว่า อาจจะไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำน้อยน้อยดอกมากอะจะถึงห้าสิบอะเชื่อผม
มาแบ่งแบ่งก็สี่สิบอ่ะ
เท่าไหร่อะตะตะเอกเอ้
เมื่อกี้สี่สิบห้า
ตะพีเลือด ต่ำสุดต่ำสุดสูงสุดอะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เดิมเดิม
บอกแล้วถึงห้าสิบยังยากเลย โอ้โหดูแม่ง
User disconnected from your channel.
สี่สิบเจ็ด สี่สิบสาม
บอกแล้ว นะฮะ
สี่สิบเก้า
มากสุด สี่เก้า
ต้องลองต้องลองเรื่อยๆอาจจะมีห้าสิบก็ได้แต่ว่ามันมันต้องแขวนสูงหน่อย ห้าเผลอๆถึงห้าห้าสองแต่มันต้องลองนานๆแขวน
ไม่ถึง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  สองสี่สองสองสองศูนย์ไม่ถึงหรอก
นี่
สองหก
มันยังไม่มีเดิมๆสองห้าเลยนะเนี่ย
มีถ้าสองห้าก็ต้องมีห้า
มันยังไม่มีไง
สอง ต้องรอ
สี่แปด
มีจนท้าหมดอ่ะ มีมีดอกห้าสิบอยู่แล้ว
ของเอกผมตีโดนบ้างนะแต่ของมันตีไม่โดนนะเวอร์ไป
ผมว่าติดกันอย่างมากก็สองดอกสามดอกอะ
มันโกง status เยอะเยอะมากอะผมบอกให้ เยอะมากมันโกง
เห็นปะ
status
แกว่งไปแกว่งมาก็อยู่สองศูนย์สองศูนย์สองสี่เนี่ยก็สี่แปดสี่เก้าอยู่เงี้ย มาสุดแล้ว สี่ห้า สี่ห้า ไม่มีอะดอกห้าสิบไม่ถึงเนี่ย ส่วนมากจะเป็นสี่ห้าสี่หกสี่ศูนย์ สี่แปดสี่เก้านี่สูงสุดแล้วตอนนี้ อะไรจะขนาดนั้น สี่หก สี่สาม
นี่ขนาดฟูฟูแล้วนะ คือฟูสุดๆแล้วอ่ะเนี่ย
ขนาด เฉียดของผมยังอย่างน้อยมันก็เฉียดจะร้อยห้าสิบจ้ะยังได้ขนาดนี้ มันเวอร์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ skill แปดลองดู เดี๋ยวพิมพ์อัดแมว skill แปดมาดู damage แล้วมันเท่ากับไอตัวเมื่อกี้ป่ะ ถ้าเท่ากันเนี่ยแม่ง skill หกมันเหมือน skill แปดเลยนะ
ผมคิดเองมากสุดน่าจะหกสิบ
ไม่ถึงนะแต่ ผมผมเคยเล่น
หกสิบเอ็ด
ผมเคยเล่นตัว
ห่างกับมันเยอะ
ผมเคยเล่นตัวเมคานะตอนที่ผมมีของอยู่อะมีโน มีโนแล้วก็เซตเทพร้อยยี่สิบเก้ายกเซตดาบร้อยห้าสิบแหวนร้อยสามสอง
สรุปแล้วห่างกับมันเยอะ
ก็ ผมใส่ตัวเนี่ยของผมใส่ตัวเกมแอมศูนย์สองอ่ะ ขั้นไม่มีเหมือนกันขั้นหนึ่งขั้น อีเมลสามตีแค่สามหกสามเจ็ดเองนะเลือดล้วนอ่ะเลือดสี่สองอ่ะคิดสามหกสามเจ็ดสี่สิบอ่ะสี่สิบสองอย่างนี้ไม่เกินสี่สิบสองอ่ะ ตีแรงกับผมสองหมื่น
ผมก็ไปเทียบมันไม่ได้ผมยังของไม่ฟู <laughs>
เทียบได้อยู่แล้วก็มีแค่ลุงวัดกับแต่มีสองคน
ผมมีหกเปอร์ก็ร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้เนี่ยนะตอนแรกจะซื้อร้อยห้าสิบมาแล้วมันบอกว่ามันติดคุณภาพผมก็เลยไม่เอา